บอลบอยสวัสดีครับ พอจะจำแอรอนแรมซี่กันได้ไหมครับ แอรอนแรมซี่เคยได้ดิบได้ดีกับอาร์เซนอลแต่เขาไม่ต่อสัญญาและย้ายฟรีไปอยู่กับม้าลาย juventus โดยล่าสุดได้มีรายงานจาก บี บี ซี Sport ว่าโค้ชทีมอย่าง OGC Nice ในลีกเอิงนะครับ เผยว่าแรมซี่เนี่ยหายหัวไปเลยหลังจากจบบอลโลก โค้ชคนนั้นก็คือลูเซียนฟาฟนั่นเองนะครับผม โดยลูเซียนฟาฟเนี่ยได้ยืนยันว่าแอรอนแรมซี่ยังไม่กลับมาซ้อมกับทีมเราเลยหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกไป โดยฟาฟได้เผยต่ออีกว่าแรมซี่เนี่ยต้องแยกแยะระหว่างทีมชาติกับสโมสร ความล้มเหลวของเวลส์ประเทศของเขาในกาตาร์เนี่ยกับสโมสรของเรามันคนละเรื่องกันแรมซี่ไม่ได้ลงเล่นตั้งแต่เกมนัดสุดท้ายในกรุ๊ป B เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ซึ่งพ่ายแพ้ต่ออังกฤษ ศูนย์ ประตูต่อ สาม แล้วพวกคุณคิดว่าแอรอนแรมซี่ในวัย สามสิบสอง ปีเนี่ยที่ติดทีมชาติไปแล้ว เจ็ดสิบแปด นัดกำลังพักฟื้น recovery ร่างกายอยู่ที่บ้านจริงๆเหรอแรมซี่เขาผิดหวังมากกับฟุตบอลโลกเวลส์จบอันดับสุดท้ายในกรุ๊ป B หลังจากเปิดบ้านเสมอกับสหรัฐตามมาด้วยการแพ้ให้กับอิหร่านและอังกฤษแอรอนแรมซี่เป็นตัวหลักของทีมตั้งแต่ย้ายมานีสแบบ free agent ในเดือนสิงหาคมเนื่องจากหมดสัญญากับม้าลาย juventus แรมซี่ลงเล่น สิบหก นัดในทุกรายการของนีสและลงเล่น สิบสอง นัดจาก สิบห้า นัดในลีกทั้งหมด รวมไปถึงได้ลงเล่น เก้าสิบ นาที full time เต็มเวลาในรอบชิงชนะเลิศที่พ่ายแพ้ให้กับ เอฟ ซี นองส์ด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง โดยนีสมีเตะในลีกเอิงคืนวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้เวลาตีสามโดยเปิดบ้านรับการมาเยือนของ อาร์ ซี ลองส์สำหรับแฟนๆลีกเอิงหรือแฟนๆทีมอื่นถ้าหากรอดูก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข่าวนี้คิดว่าแอรอนแรมซี่พัก recovery ร่างกายอยู่หรือว่าไปปาร์ตี้หรือว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้บอลบอยด้วยนะครับขอบคุณมากครับ